ทายร็อคเกอร์ GAME TV นะครับ จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ กับน้องชื่ออะไรครับ
เอาอีกแล้ว ชื่อว่าเพมเพมครับ
ไม่ใช่หมูแฮมหรอ
อีกแล้วเหมือนเดิมเลยครับ
แต่ว่าคลิปที่แล้วที่พี่อ่านมันหายไปเลยพี่เลยต้องทำใหม่ไง
part คราวนี้เป็น part ใหม่ตะลุยบุกซอมบี้เอาบ้าครับ
เออแล้วแต่น้องเลย
แต่ว่า งานทอดมากกว่าครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำฐานเอง
ไม่งั้นซอมบี้บุก
เอา
เอ้ย ไม่ตัดไม่ค่อยถนัดเพราะว่ามันไม่ดีหน่อย
เราไม่ต้องน้องต้องปลูกคืนนะแต่พี่จะทำเป็นฐานได้
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ ผมชื่อกษานะครับ
เอาเอาไงครับพี่ไม้ ผมติดตามพี่มาตั้งแต่เพลงแรกครับเฮ้ยไม่ใช่นะเออเออ
โอเค วันนี้เราจะสร้างบ้านใต้ดินกันนะครับ
เออ ครับ จะไปถึงพระที่ เฮ้ยไม่ใช่ เอาเอาอย่างนั้นก็ได้นะ
เอายี่ เอาให้มันเว้นไปตั้งยี่สิบสี่เลย เอาเอา
ห้าสิบห้าสิบก็พอ
โอเคนะครับ
มี
เราต้องคุณต้องการไม้ห้าสิบหรอครับ
ไม่ใช่ เราหมายจะทำไปกี่วิดีโอ
ที่สี่สิบเวท ไปถึงฮะ
เราจะทำจนกว่าเราจะแก่ตาย
โอ้โห
จนกว่าจะหาไม่นะครับ
เฮ้ยไม่ได้เลือได้เล่าเลย
จนกว่าชีวิตจะหมดลมหายใจ เฮ้ยไม่ใช่ นั่นมันคำพูดของการแต่งงานแล้ว แต่ไม่พูดนะพี่
ตอน ตอนก็ต้องห้ามเล่นแล้วเนาะ
จะเล่นได้ พี่เอคอสยังเล่นเลย
จริงเหรอ
น้องรู้จักพี่เอคอสเปล่าผมไม่รู้จักนะ
เฮ้ยต้นใหม่เฮ้ยเพื่อน เอาเพื่อน ไปตัดไม้บ้าน
ก็ผมไอ้นี่เปลี่ยน skin แล้วนะครับ ก็ skin เก่าหาย ผมก็เลยมาใช้แทนนะ
เอาไม้หกดีไหมครับ
ที่จริง skin นี้สร้างได้สักพักแล้วล่ะครับ สร้างประมาณได้หลายวันแล้ว เอามา มีไม้เท่าไหร่ครับเอาผม
ผมมีไม้ห้าอันนะแต่ว่ามันเผลอไปทำใหม่หมดเลยครับผมก็เลยมาตัดแค่หกไม้เอง พอไหมครับ
เออ แล้วแต่
เพราะว่าเราทำกล่องแค่แบบเดียวงั้นพี่ทำ crafting table กันนะครับ
อะไรนะครับ
พี่ทำ crafting table ดีกว่านะครับ
โอเคพี่ทำนะครับ
เดี๋ยวผมทำกล่องให้ครับ
โอเคครับ เอาที่น้องสบายเลยครับ ผมไม่อยากขัดขวางนะครับ
โอเคเก้าพอเพราะว่าสามารถทำกล่องได้ แต่ทำไมต้องเอา crafting table ไปออกข้างนอกด้วยครับ พี่ทาย
พี่ต้องการหินแปดอัน
โอ้โหจะทำอะไรครับ
จะทำเตาผิง เตาเผา
อ้าวไม่ได้เรื่องได้แล้วอะไรทางออกอยู่ไหน
เรียกว่าให้แล้วน้องมาอยู่ใกล้ๆพี่ไหมเนี่ย ทางออกทางนู้น
ออกสื่อด้วยเหรอ มีเสียงด้วยเหรอ
มีครับมีครับ
โอเคนะครับ
โอเคได้
พี่ครับมีมีที่ตัดไม้ไหมครับ
เล่นเล่นเล่นด้วยกันครับแถมเอายูทูบครับ
นี่ไงครับ ดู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  สองคน โอเคนะครับ
มาตัดหินตรงนี้ก็ได้
เอา crafting table ดีกว่า
เรามาอยู่ในถ้ำตรงนี้ดีกว่า เอามาไว้ตรงนี้ด้วย น้องไปตัดทรายปะ
ได้ผมได้สามสิบหก
อะไร
สามสิบหกไม้ครับ
นักท่องเที่ยวต่างไปจับจ่ายซื้อสินค้าของฝากของที่
พอไหมครับ เอาไม้
ไม่พอครับต้องเอาห้าร้อยอันครับ
ระลึกโดยเฉพาะที่ตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารและที่บริเวณตลาดการค้าชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้โห ขอตายดีกว่า โอเคนะครับ บัดนี้ผมจะตัดไม้ด้วยพยายามของฟรีฟรีผมมีดาบ
นักท่องเที่ยวที่ยังไม่เดินทางกลับในช่วงนี้
เอาไม
ที่ที่ตัดไม้อะ
ก็สามารถอยู่เที่ยว้กันต่อได้นะคะ
นี
ที่ขุด
เพราะว่า
่
ไม้อะ
มีการจัดงานเทศกาลออกพรรษา
แล้วก็เอากล่อง
อย่าใช้
ในหลาย
กล่อง
เปลืองนะ
จังหวัดเลยล่ะค่ะ ข่าวจากศูนย์ข่าว
โอ้ใช้ไม้หมดเลยยิ่งดี
รายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ประหยัด
ประหยัด
ขอบคุณมากครับ
ประหยัดอะไรกันล่ะใช้มันหมดเลย
ส่วนทางภาคตะวันออกประชาชนก็พาบุตรหลานและสมาชิกในครอบครัวไป
โอเค เหลือไม้แปดอัน
ไปเอามาเยอะๆเลยถ้าไม่น้องไม่เอามา
ท่องเที่ยวและพักผ่อน ตามชายหาดนะครับ โดยคาดว่าช่วงเย็น
ตาย
งั้นผมจะเดี๋ยวผมจะเอาดาบให้
ถึงค่ำการจราจรอาจจะติด
เอาพี่จะเอาไม้
ผม
ประชาชนจากหลายพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง
ผมผมมีผมมีไม้แปดอันคุณจะเอาไหมครับ
ต่างพาบุตรหลานและสมาชิกในครอบครัวไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่ชายหาดเกล็ดแก้วโรงเรียนชุมทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัด
แล้วแล้วน้องสร้างกอนใหญ่ทำไม
เท่ไหมครับ
ชลบุรี ในช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่องนะครับ
ไม่เท่อำเปลืองไม้
โดยมีการนำอาหารไปรับประทานกับภายในครอบครัว
อย่าอย่ามายุ่งกับต้นไม้ของผมนะครับผมเห็น
ตามแนวชายหาดความยาว
ใคร
ก่อน
กว่าสองกิโลเมตรและลงเล่นน้ำ
ใคร
ผมเห็นก่อนครับ
ทะเลเพื่อช่วยคลายร้อนครับ และที่วัดหลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างพาสมาชิกในครอบครัว
จะทำอะไรก็ทำเถอะ
อุ้ย
ไปสักการะขอพร
เอาตัวค้ามาไว้ตรงนี้ด้วย
องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับโดยประชาชนบางคนที่เคยบนขอบุตรและได้บุตรสมใจ
ทำไมล่ะครับ คุณจะกดชิปเพื่อฆ่าผมเหรอครับ
ได้นำไข่ต้มไปถวายองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรเพื่อเป็นการแก้บนอีกด้วย
โอเคนะครับวันนี้
ส่วนเส้นทางการจราจรในช่วงการเดินทางกลับเข้ามายังกรุงเทพมหานครโดยในช่วงบ่ายนะครับบริเวณเส้นทางมอเตอร์เวย์การจราจรยังคงเคลื่อนตัวได้ดีแต่คาดนะครับว่าในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำ
กัจฉาผมไม่ ผมชื่อกัจฉาแต่ว่าผมเป็นเด็กขี้เกียจนะครับ
เอาผมมากดเลื่อนตรงที่
จะมีปริมาณรถเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าประชาชนและนักท่องเที่ยว
โอเคได้ไม้มัน หนึ่งอัน
ทางกลับเข้ามาในกรุงเทพมหานครครับ
ใครเจอเดมอนรีบบอกผมนะเดี๋ยวผม
มันจะมาเจออะไรตอนนี้
ชั้นเสียหลักหลุดโค้ง
เออ
ใครอยากจะไปลุยถ้ำซอมบี้กันบ้างครับ
ตับเต่าที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแปดคนและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากครับ
อยากจะเศร้า เรื่องมันว่าขอเศร้าแป๊บเฮ้ยไม่ใช่ละ
ต้องเรื่อง
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณถนนเลียบไหล่เขาโค้งตับเต่าบ้านหมู่ที่สี่ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
เอามานี่เอามานี่ เอามานี่โอ้จั่ว เฮ้ย โอเคได้ไม้สี่อันพอ
ก็คือผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับเครื่องของน้องเขาที่เครื่องมันไม่ค่อยพังแล้วนะครับมันเลยมองไม่ค่อยชัด
ครับ พบรถทัวร์สองชั้นชนเขากับแท่นปูนขอบทาง และรถพุ่งชนอัดอยู่กับไหล่เขาจนรถพลิกตะแคงในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต
อ้าวพังแล้วเหรอครับพี่ชาย
ครับ
เจ็ดคนและยังมีผู้บาดเจ็บกว่ายี่สิบคนนะครับบางคนติดอยู่ในรถเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัด
คนนี้นะครับเขาเป็นคนที่เป็นคนดีมากเลยครับ
ใคร
ถ่างนำตัว
ชอบสร้าง
ครับ
ออกจากรถนำส่งโรงพยาบาลและมีผู้
ปัญหาให้กับผู้อื่นด้วยครับ
อะไรนะ
เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ
ชื่อว่า ของเล่น
อะไรนะ
รวมทั้งคนขับคือนาย
ครับ
อะไรเขาทำอะไรให้กับผู้อื่นนะ
ธนกรมีกลิ่น สอบสวนทราบนะครับว่าทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวของบริษัที่
ทำบ้านให้ครับเป็นเด็กท ดีมาก
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครซึ่งมาด้วยกันสามสิบหกคนครับรวมทั้งคนขับและเด็กรถมาล่องแพในช่วงหยุดยาวขณะที่กำลัง
พี่เคย
โอเคนะครับ
จะเดินทางกลับ
บัดนี้เราจะทำประตูกันเพื่อปกป้องซอมบี้เอาปะ
ว่า คนขับอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางประกอบกับเป็นทางลง เขาชัน
แล้วแต่เลยจะทำอะไรก็รีบทำเพราะมัน
คนขับไม่สามารถควบคุมรถได้ครับทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวค่ำซอมบี้มาเฉยเลยเหรอจบ
เกิดอุบัติเหตุ ชาวบ้านต้องตั้งศาลเพียงตาและกล่าวขวัญถึง
อีกไม่กี่ทีก็น่าน่าน่าจะขั้นแล้วมั้ง
ได้สามอันก็พอแล้วครับ
โค้งเนินเขา ว่าเป็นโค้งร้อยศพ
สามอัน
มาต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเกิดอุบัติเหตุ
มีโคไหมครับพวกผมมีสามอัน
ไม่มีโคเลย
จักรยานยนต์ซ้อนสาม พุ่งชนท้ายรถหกล้อบรรทุกหินจนรถจักรยานยนต์เสียบคาอยู่
โอ้ไม่ได้เลยครับ ไม่สมเป็นพี่เลย
อ่ะผมไม่มีโคเลย
ในรถบรรทุก ในที่เกิดเหตุนั้นนะครับก็พบผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
โอ้มันจะมืดแล้วต้องปิดโปะโอเคโปะ
ส่วนอีกสองคนถูกนำส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
มาตรงนี้
อยู่ไหนมีท็อตยัง
รวมเสียชีวิตทั้งสามคนครับ
มานี่แล้วน้องไปทางอะไรตรงนู้นมานี่
นักเรียนหญิงชั้นม สามที่ถูกกระสุนปืน
อยู่ในปะ
มา
อยู่ในนี้
ลูกปริศนา
นี่ มานี่
ได้รับบาดเจ็บเดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้นะครับ
อยู่ไหนมองไม่เห็นเลยไม่มีท็อต
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็
โอเค เห็นยัง
เห็น
ยืนยันนะครับว่า
มานี่
ตรงไหน
ไม่ว่าจะเป็นความผิดของตำรวจหรือไม่ก็พร้อมที่จะเยียวยาผู้เสียหายครับ
ตรงไหน ผมในบ้านเนี่ย
นี่มันไม่ใช่บ้านนี่มันเหมือง
อ้าวสวัสดี
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เจอจนได้
เยี่ยมทาน
เดินทางไปรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาสี่อายุ
จริงเหรอ
สิบหกปี
แต่ทำไมเราไม่สร้างบ้านเลยอะ
ที่ถูกกระสุนปืนของตำรวจยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บ
น้องสร้างบ้านตรงนั้นก็ได้นะ
จากเหตุการณ์ความผิดพลาดนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ปราบ
สร้างมาตรงเหมืองนี่แหละดีแล้วเนาะ
มันจะมีซอมบี้สิ
ปรามยาเสพติดโดยที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบน
นี่
ก็ครับกับกล่องมาแล้วก็เตาผิวในฐานตรงนั้น
สยามเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งจะเดินทางกลับบ้านในวันนี้
รู้ว่าพี่จะไปคนเอาเอง
ไหนขอดูหน่อย
โดยนักเรียนหญิงคนนี้ก็บอกนะครับว่าอาการดีขึ้นตามลำดับสามารถเดินได้เป็นปกติเพียงแต่ยัง
อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นทางออกเลย
พี่ไปทำเองก็ได้
เจ็บบาดแผลอยู่เล็กน้อยและอยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูแลเป็นอย่างดีครับ
ไปเอาเอแล้วกันอย่าบอกว่าข้ามนะ
น้องเอาท็อตเดี๋ยวพี่ปักเองแล้วกัน
ไหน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 ผมเอารถเองเพราะผมชอบ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ครับผมจะอยู่ตรงท็อตไปตลอดชาติจนกว่าจะตาย
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่าสำนักงานตำรวจ
โอเค
พี่ครับ
แห่งชาติพร้อมที่จะเยียวยากรณีดังกล่าว
พี่ มันค่ำยังครับ
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ยังเลยครับ
แต่ใกล้ยังครับ
ใกล้แล้วครับ
โอ้ขอตายดีกว่าเพราะเราไม่พอตอนค่ำ
มันใกล้มากแล้ว มันใกล้จะมืดแล้ว มันใกล้ จริงๆ พี่เสียงยามไม่มีอะไรกันทั้งสิ้นเลยนะ นี่มัน
ต้องต้องเอาตัวให้รอดเหรอ
ฮะ
ต้องเอาตัวให้รอดเหรอ
อะไรวะ
รอดเปล่าเหอะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระดมกวาดล้างชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับโดยเพียงหนึ่งสัปดาห์จับกุมตัวได้คน
เอากล่องเข้าไปไว้ในเหมืองด้วย จึ๊บ
รีบเอาหมามาเลย
พลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทร
รีบเอาไม้
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแถลงผลการระดมกวาดล้างชาวต่างชาติ
ไม่งั้นตาย ไทยแลนด์มา
ที่อยู่ผิดกฎหมายตั้งแต่วันที่
ตัดมัน
สิบเก้าถึงยี่สิบห้าตุลาคมโดยสามารถจับ
ตัดมันเดี๋ยวนี้
ของ
กว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า
หายเหรอ
คน
ดูของอยู่ในกล่อง
ส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้ต้องหาชาวแอฟริกัน
ของอยู่ในกล่องไงอยู่แล้วเซ
ที่อยู่ในประเทศไทยเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
มืดยัง
อืมดูเหมือนเวอร์ชันนี้จะดีนะ
วันนี้มีคดีที่น่าสนใจคือการจับกุมนางสาวคริสติน่าโฟนิกา
เออก็เกิดหาหมู่บ้าน เอ็มซี เจอเราขโมยบ้านเลยดีไหม
และนายกิโลลีลีซาคอฟชาวรัสเซีย
แน่นอนอยู่แล้วใครใครจะไม่ขโมยล่ะนี่มันใครโจรห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่
ผู้ต้องหาตามหมายจับของตำรวจสากลฐานความผิดฉ้อโกง ยักยอกเงินบริษัทกว่าล้านบาทที่
ก็คือโจรลำดับหนึ่งของโลก
แพที่จังหวัดชลบุรี ทางด้านพลตำรวจโทณัฐธรก็กล่าวด้วยนะครับ
ไม่ใช่
เราคือโจรปล้น
ว่า สาเหตุที่มีผู้ต้องหากระทำความผิดในข้อหานี้จำนวนมากเนื่องจากว่าอัตราโทษ
เจ๊ปะ อุ้ยแล้วพี่ทายอยู่ไหนเนี่ย
เปลี่ยนเป็นเพียงโทษปรับและถูก
มองเห็นชื่อ
ตรงนี้ไว้ดูแล้วกัน
ผลักดันกลับประเทศต้นทางซึ่งสามารถกลับเข้ามาได้
โอเค
อยู่ไหนอะพี่ทายอะ
ใหม่ครับ จึงได้เสนอขอให้นายกรัฐมนตรีออกคำสั่งเปลี่ยนข้อกำหนด
มองไม่เห็นเลย
ห้ามบุคคลถูกจับกุมเข้าประเทศเป็นเวลาตั้งแต่หนึ่งปีเป็นต้นไปครับ
ช่วยด้วยเอาเจอแล้ว อ้าวพี่ทาย
จะจะเอ๋
skin พี่ skin พี่ขอท็อตเต็มที่เลยอะขอเอาท็อตเต็มที่จะได้มองเห็น
เต็มที่ก็ไม่ไหวอะ
ถ้ามีการ overstay เนี่ย
ต้องหาอีกเยอะเลยเหรอ
ปัจจุบันเราปรับที่ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาท maximum คือสองหมื่น
ตัน
บาท แล้วส่งตัวกลับไปยังประเทศต้นทางวันรุ่งขึ้นก็สามารถมาใหม่ได้
อ่ะพี่ครับเราจะเอาห้องไหนเป็น
เพราะเราไม่มีระบบบแล็คลิสต์เหมือนประเทศอื่นนะครับ
ห้องนอนดีครับ
ยังไม่มีนี่เลย
เราก็ตั้งกฎเกณฑ์โดยกำหนดว่า
กดโอ้
ที่นี่ฐานเยอะนะ
ที่อยู่เกิน
เจ็บ ใครก็ได้เอาอาหารมาให้ฉันทีเถิด
หนึ่งปีขึ้นไปนะครับเก้าสิบวันขึ้นไปเนี่ยจะห้ามเข้าหนึ่ง
ใคร
โอ้เรามีเรามีนี่ซุปเห็ด
ปีเกินหนึ่งปีห้ามเข้าสามปี
เออไม่ใช่เรามีแค่
คนร้ายสองคนปิดบังใบหน้าและรปภธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโชตนาจากเชียงใหม่ก่อนที่จะงัด
ที่ใส่ซุปเห็ดเองอะ เฮ้ยเจอถ้ำซอมบี้แล้วเหรอ เจอถ้ำซอมบี้เหรอ
เข้าไปขโมยทรัพย์สินครับ
ฮะ
เจอถ้ำซอมบี้เอาดาบเอาดาบหินมา
นี่เป็นภาพวงจรปิดนะครับคนร้ายสวมเสื้อแขนยาวสีดำคลุมศีรษะสวมถุงมือค้นหาทรัพย์สินบริเวณเคาน์เตอร์ภายใน
ทำ คาดาบหินมาให้หน่อย
อืม
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโชตนา
ได้ยินเสียงน้ำเหรอ
ตำบลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับก่อนที่จะหลบหนีไป
แล้วน้องอยู่ไหนเนี่ย
น้องอยู่ข้างบนก็อยู่ข้างบนไงครับ
ชุดสืบสวนตำรวจสภ. ช้างเผือกพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
โอ้ยธนู skeleton
อามนะ
นะครับไม่มีทรัพย์สินถูกขโมยไปพบเพียงแต่
อ้อม
น้องอยู่บนเหรอ
หน้าต่างถูกงัดแงะเข้ามาจึงตรวจหาร่องรอยเพื่อรวบรวมหลักฐานรวมทั้งตรวจสอบรูปพรรณสันฐานตามภาพวงจรปิด
skeleton อย่าเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนไม่ใช่เหรอ
บอกนะครับว่าเมื่อคืนนี้สายตรวจรถจักรยานยนต์เข้าระงับเหตุวัยรุ่นทะเลาะ
เราเป็นเพื่อนไม่ใช่เหรอเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
จะได้จะตายทีเลขเลยโอ้
วิวาทกันบริเวณธนาคารดังกล่าว
อ๋อจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ขณะที่กำลังตระเวนตรวจพื้นที่อื่นเจ้าหน้าที่รักษา
คือ เดือครึ่งเดือ
ตายแน่
ความปลอดภัยของธนาคารก็วิ่งมาแจ้งนะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นสองคนใช้ปืนขู่บังคับ
ครึ่งอืม เออ
หวังว่าคงไม่มี
ให้เปิดประตูธนาคาร
เดี๋ยวพี่
คน
ว่าไม่มีครับจึงถูกตีด้วยท่อนเหล็ก
สร้างนี่ให้
สร้างอะไร
และจับมัดทิ้งไว้ในป่าละเมาะก่อนที่คนร้ายจะงัดหน้าต่างเข้าไปในธนาคารต่อมาแก้เชือกที่มัดไว้ได้นะครับ
ต้องปกป้องฐานวะ
แจ้งตำรวจซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังตรวจสอบภาพวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆตาม
ทำไมพี่ ตกระกำอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เจอว่า
โครงการโปลิสไอเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เจอพยานอันตรายเลยเนาะ เมื่อไหร่ไอ้ซอมบี้มันจะเข้ามาเนี่ย
เจ้าหน้าที่คุมเข้มสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
พูดเหลือสองหลอดไม่งั้นพี่เกิดข้างนอกเจอซอมบี้รันทำบ้าเลยเหรอ
ป้องกันเหตุ การในวันครบรอบสิบเอ็ดปีเหตุการณ์ที่อำเภอตากใบครับ
เอาได้
ชิป
พลตำรวจตรี
ของใคร
เสียงซอมบี้
พัฒนาวุฒิอังคณาวิน
ของใคร
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ชิป
ข้างล่างเหรอ
นราธิวาสสั่งให้ทุกโรงพักทั้งสิบเก้าแห่งส่วนที่กำลังสนับสนุนทหารและฝ่าย
ข้างบนข้างข้างล่างใช่
จริงเหรอ
ปกครอง ในการตรวจสอบยานพาหนะและบุคคลต้องสงสัยตามจุดตรวจต่างๆเพื่อป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในเชิงสัญลักษณ์
อือฮึ ฮัลโหล
นี่ห่าวเหรอ
ครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ
ระวังน้องดิกวางดิ
สิบเอ็ดปีเหตุการณ์ที่อำเภอตากใบ
น้องระวังน้องตกนะ
ทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีมอบนโยบายการดูแลความปลอดภัยแก่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองโดยให้นำข่าวสารความเคลื่อนไหวของผู้ไม่หวังดีมาปรับยุทธวิธีให้สอดคล้องกับการปฏิบัติในช่วงเวลานี้เป็นพิเศษ
ผมปิด ผมปิด อย่าง ไม่ให้ซอมบี้เข้า
ขณะที่จังหวัดยะลานะครับเจ้าหน้าที่คุมเข้มย่านเศรษฐกิจเป็นพิเศษครับซึ่งมักตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ไม่หวังดีมุ่งก่อเหตุความไม่สงบส่วนที่จังหวัดสงขลามีการยกระดับมาตรการดูแลความปลอดภัยในสี่อำเภอพื้นที่ที่มีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเคลื่อนไหว
ดีมาก พี่จะตายอยู่แล้ ว
เห็นซอมบี้อยู่ข้างบนไหม
และเฝ้าระวังตามเส้นทางเข้าออกเมืองหาดใหญ่และอำเภอ
ฮะ
เห็นซอมบี้อยู่ข้างบนไหม
เมืองสะเดาอย่างเข้มงวดนะครับ ชาวเติร์กและชาวเคิร์กเปิดฉากตะลุมบอลกันนะครับหน้าสถานทูตตุรกีในญี่ปุ่น
แล้วพี่จะขึ้นไปยังไงเนี่ยอ๋อ
หลังจากที่เผชิญหน้ากันระหว่างการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ฮัล
เอาสิ
ล่วงหน้า
โหลอ่า
นอกราชอาณาจักรครับ
ขึ้นได้แล้วใช่ไหมแล้วเราไม่ต้องลงเหมืองแล้วนะ
เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นนะครับบริเวณหน้า
เจอซอมบี้บาเลยเนาะ
จะโหลแล้วน้องจะไอ้นี่ทำไมเนี่ย
สถานเอกอัครราชทูตตุรกีประจำกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น
ก็ป้องกันพยานอันตรายไง
เมื่อชาวเติร์กและชาวเคิร์กจำนวนหนึ่งเผชิญหน้ากันครับ
มีแต่อันตรายที่จะเข้ามาหาเราสิ
ไปยังสถานทูตตุรกีประจำกรุงโตเกียวเพื่อตรวจสอบรายชื่อ
บ้านเนี่ย แล้วก็ตัด
ตัดคลิป
เลือก ตั้งล่วงหน้า
ยังไม่ใช่มันตันหมายถึงตัน
นอกราชอาณาจักร จากนั้นครับทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากปะทะกันทำร้าย้ร่างกายจน
มีทางไปอู เริ่มสนุกแล้วสิ
กลิ้งหมดสลบไปตามๆกันกลายเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวาย
ไหน
อ้าว
อยู่ไหนหรือ
ที่เจ้าหน้าที่สถานทูตตุรกีและตำรวจของญี่ปุ่น
เอาไอ้นี่มันไม่บอก
ต้องเข้าระงับเหตุไม่ให้ปลายนะครับ
มีทางกลับบ้านแล้วเหรอ
อย่างไรก็ดีครับที่เกิดขึ้นส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บห้าคนแต่
ไม่บอกว่ามีทางกลับบ้าน เอ้าเฮ้ยครับดาบอะไรอะ
คุมตัวครับ เบื้องต้นสถานเอกอัครราชทูต
เอ้
ดาบมา
ตุรกีได้ประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นมารักษาความปลอดภัยโดยรอบสถานทูตเพิ่มขึ้นครับ
ยธนูเหมือนพี่อ๋อไม่ใช่ควันไอ้นี่ กดชิป
ทำไมต้องกดชิปอ่ะ
ชาวบ้านสำรวจนะครับพบสุนัขจรจัดถูกวางยาเบื่อตาย
พี่กลัวตก
พี่กดตายเหรอพี่เหลือยังสองหลอดอยู่เลย
หลายตัว วอนคนเห็นใจนะครับว่าอย่าทำร้ายสัตว์ถึงขั้นฆ่าให้ตายพร้อมกับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ
ผมก็มีไม่ไม่มีอาหารซะด้วย งั้นตอนเช้าแล้วกันนะ ค่อยไปล่าอาหารกิน
เหมือนมีใครเรียกพี่นะ
ชายวัยหกสิบห้าปีชาวบ้านตำบลสวน
ตายแม่มา
โอ้วันนี้ก็ต้องเดี๋ยวขอวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
อำเภอเมืองชลบุรี พาผู้สื่อข่าวเดินไปดูจุดที่คนั
บ
อะไร
ให้อาหาร